สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนเนาะค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งเมืองไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องกินข้าวกับยายทิพย์พี่น้อง
Okay.
พี่น้องยายสิพาเฮ็ดเมนูหยังมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง เนี่ยพะโล้ขาหมูพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง น้ำก็เดือดพอดีพี่น้องยายก็สิต้ม ขาหมูก่อนพี่น้อง ขาหมูยายก็สับล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า น้ำเดือดน้ำก็เดือดหลายรอบแล้วพี่น้องโอ้ อลังการงานสร้าง ขาหมูหั่นเป็นชิ้นนะคะ ยายก็จะเอาเกลือใส่นะคะกันคาว ปิดฝาไว้ก่อนให้น้ำมันเดือดแล้วพอมันเดือดแล้วเขาก็ตักฟองออกไปหน่อยให้น้ำมันใสสะอาดแล้วเขาค่อยปรุงพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงเขาก็มี ยายก็สิใส่ ไข่พะโล้น้ำพี่น้อง ก็ต้องไปโขลกไปยังให้มันยุ่งยากพี่น้อง จบในซองเดียวค่ะเพื่อนๆ ใส่อันนี้ซองเดียวแซ่บเลยพี่น้อง ผงนัวก็มีอันนี้ก็มีแล้วแต่เขาสิใส่บ่ใส่พี่น้องนี่ มีซีอิ๊วดำแล้วก็มีซอสพี่น้องแล้วก็ ผักชีพี่น้องจ้า มีทั้งรากทั้งต้นพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยใส่พี่น้องจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ